สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนัทรีวิวบ้านแบบบ้านสวย วันนี้สาวนัทพามาชมบ้านโมเดิร์นโครงไม้ทั้งหลังหลังนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรายละเอียดกันค่ะสำหรับบ้านโมเดิร์นโครงไม้หลังนี้นะ ความกว้างด้านหน้านะคะ ก็เปิดช่องละสามเมตร ทั้งสามช่องเลยนะคะ ความกว้างอยู่ที่เก้าเมตร ในด้านความยาวนะก็จะเปิดช่องละสามเมตรห้าสิบทั้งสองช่องเลย ด้านยาวเจ็ดเมตร พื้นที่ใช้สอยหลังนี้นะหกสิบสามตารางเมตร ในส่วนความสูงของดั้งนะ เสาต้นแรกสูงเก้าสิบเซนติเมตร เสาต้นที่สอง แปดสิบเซนติเมตร และเสาต้นที่สาม เจ็ดสิบเซนติเมตร ก็จะไล่ระดับกันลงไปแบบนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวสาวนัทจะสอบถามเจ้าของบ้านก่อนนะคะ ว่าค่าวัสดุอุปกรณ์แต่ละอย่างหมดเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เจ้าของบ้านกันค่ะ เฉพาะเสา
เอาหมื่นสองหมื่นสองร้อย
เสาหมื่นสองร้อยแล้วก็ค่าช่าง ค่าช่างเลื่อย
ของ
สี่พันสอง อิฐหินทรายก็พันแปด
เออ
ปูนห้ากระสอบ
เออปูนห้ากระสอบ แล้วก็ยางละคิว
ทรายอิฐทรายก็อย่างละคิว
เออยางละคิว
อย่างละหนึ่งคิว
ไอ้กระเทใช้เสาแล้วก็อาไก่ท่อเนี่ย
จ้ะ
สิบหกท่อไอ้ตกพันเจ็ด
ท่อที่เอามาวางนี้พันเจ็ดหกสิบบาทในส่วนของค่าวัสดุอุปกรณ์ในขั้นตอนแรกนะก็มีดังนี้นะคะ
บาท เออ
เสาหน้าหกลบเหลี่ยมสูงสามเมตรสิบสองต้น เสาสิบสองต้นนี้ก็หมดไปนะ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท เสาหน้าหกลบเหลี่ยมสูงสามเมตรนี้นะคะ ก็ตกต้นละแปดร้อยห้าสิบ บาท ค่าช่างเลื่อยไม้ เลื่อยโครงไม้แบบนี้ ค่าช่างอยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาท อิฐหินทรายอย่างละหนึ่งคิวนะก็ตกไป หนึ่งพันแปดร้อย บาท ปูนห้ากระสอบ สอบละหนึ่งร้อยสิบ บาท ห้ากระสอบนะคะ ก็ตกอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบ บาท ส่วนวงบ่อซีเมนต์นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทนะคะ อันนี้เป็นราคาอุปกรณ์เริ่มต้นรวมเบ็ดเสร็จนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยสิบ บาท ในส่วนของไม้ที่นำมาทำโครงสร้างนี้นะ เจ้าของก็มีไม้เอง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยสิบ บาทนี้ยังไม่รวมหลังคาสันไทยนะคะ สังเกตที่เสานะคะ บ้านหลังนี้ไม่ได้ขุดหลุมฝังเสานะ หลังจากนั้นคุณช่างก็จะเทปูนรัดตีนเสาอีกทีค่ะ สำหรับบ้านโมเดิร์นหลังนี้นะขั้นตอนแรกเจ้าของบ้านก็จะทำเฉพาะตัวบ้านก่อนนะคือความกว้าง เก้า เมตร ความยาว เจ็ด เมตร อันนี้เป็นเฉพาะในส่วนของตัวบ้านนะพอเสร็จจากตัวบ้านแล้วเจ้าของบ้านก็จะต่อเติมออกมาทางด้านหลังเป็นในส่วนของห้องครัวและห้องน้ำต่อด้านหลังหนึ่งล็อก และก็ต่อด้านหน้าอีกนะคะหนึ่งล็อก เป็นในส่วนของระเบียงหน้าบ้านสาระจะมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ชมเรื่อยๆแต่ละขั้นตอนค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เจ้าของก็เป็นช่างเองด้วยนะ ก็เจ้าของบ้านทำเองซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็มีพี่น้องมาช่วยด้วย ส่วนของค่าแรงช่างนี้สนัทจะมาแจ้งอีกทีนะคะ ว่าหมดไปเท่าไหร่ บ้านหลังนี้นะคะ ก็จะก่อคานดินขึ้นมานะประมาณ สามสิบเซนติเมตร ค่ะ และสำหรับรายละเอียดบ้านโมเดิร์นหลังนี้นะสนัทก็จะมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ชมอีกครั้งในขั้นตอนต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ